สวัสดีค่ะ ลลิล ระวีนะคะ อืม วันนี้ไปดูคอนเสิร์ตน้องลีโอไมค์หมดหนี้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้ามาค่ะ วันนี้ใส่แว่นอาจจะดูแก่ไปนะคะ เพราะว่าถอดคอนแทคออกแล้วค่ะ ใส่ไม่ไหวแล้วค่ะ รู้สึกแสบตา ก็เลยใส่แว่นอยู่ที่คอนโดที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาร้องเพลงที่แต่งเองให้ฟังนะคะ ว่าเพราะหรือเปล่า เออติชมกันได้ค่ะ ว่าจะเป็นนักแต่งเพลงมืออาชีพได้อย่างคนอื่นเขาไหมนะคะ จะร้องให้ฟังค่ะ ชื่อเพลงถูกคิดถึงเป็นคนสุดท้าย ถูกทิ้งให้เป็นแค่เพียงของตาย กลับมาเมื่อใด ได้พบกับฉันเสมอ เป็นตุ๊กตา มีลมหายใจของเธอ หลงละเมอคิดว่าเธอรักจนหมดใจ ยามสุขใจ เธอไม่คิดถึงฉัน เธอแบ่งปันหัวใจไปให้ใคร เธอคิดถึงฉันเป็นคนสุดท้าย ทุกครั้งไป ยามสิ้นไร้หนทาง เจ็บเกินทน ทุกครั้งที่เธอจากลา ฉันไร้ค่า เจ็บเพราะเธอจริงชัง มีความหมายแค่ตอนที่เธอผิดหวัง สุดเหนี่ยวรั้งหัวใจให้อยู่กับฉัน พอเถิด ถ้าใจเธอยั งเป็นอื่น เหมือนถูกคลื่นซัดใจให้ไกลจากกัน ดังแม่ทรายถูกกลืนด้วยคลื่นทุกวัน คำบอกรักฉัน ขอได้ยินเป็นครั้งสุดท้าย ลองฟังดูนะคะ ติชมได้ค่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ ยินดีค่ะ